หอมเอ้ย
หอมห่ำ
เอี้ยวสิบลนให้วะนี่
เอออันตัวนั้นให้มันบ่เต็มอย่างน้อยเดียว
เออ
แล้วแม่ชิดใส่ทั่ง
แดงมาเลยเนาะทำนี่โอ้ หอมเหมือนกินข้าวคั่วเลยทุกคน
แล้ววันนี้อันเทียบตัว ตัวที่อันบ่ทันคั่วมันเห็นบ่ข้าวดิ
สบายดีตอนเช้าๆทุกคนสบายดีตอนเช้าที่ล้องชานมื้อนี้มาพบกับน้องอูอีกแล้วนะมาพบกับซองน้องอูล้องชานมื้อนี้น้องอูก็สิมาเฮ็ดปลาแดกสู่ทุกคนเบิ่งอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องอูได้กับแม่ไปได้ปลาสะกางมาเนาะจะมาเฮ็ดปลาแดกซึ่งการเฮ็ดปลาแดกปลาน้อยของน้องอูนี้มันจะต่างจากปลาแดกปลาใหญ่เนาะทุกคนจะเฮ็ดวิธีการเฮ็ดจะแตกต่างจากปลาแดกปลาใหญ่เพราะว่าปลาแดกปลาใหญ่เราจะได้แช่น้ำเกลือข้ามคืนแต่ปลาแดกอันนี้บ่ได้แช่น้ำเกลือข้ามคืนแล้วก็มีวิธีการเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะที่จะมาบอกทุกคนเนาะเดี๋ยว น้องอูกำลังรอท่าแม่มาแล้วน้องอูจะช่วยแม่ครัวป่าเนาะนี่ นี่เป็นปลาสกางนี่เราต้อง คั่วมันให้มันสะอาดเลยทุกคนปลาแดกเราถึงจะแซ่บแล้วก็สะอาดถ้าเราเฮ็ดบ่สะอาดปลาแดกเราก็สิบ่สะอาดนะถ้าเราคั่วปลาบ่สะอาดปลาแดกก็สิบ่สะอาด ว่าไงคะ ไอ้ลมนะอีพ่ออีแม่ไปโทรศัพท์หนีพ่อนะ
โทรศัพท์พ่อจะเห็นองุ่น
พ่ออยากเห็นองุ่น
มาตุแลนี่เพิ่นฉีดยามาแล้วตาย
<laughs> องุ่นตายหมด <laughs> อีพ่อไปซีดอย่างใส่โห
แล้วเดี๋ยวมันขึ้นอีกละ
มื้อนี้แม่สิมาเฮ็ดปลาแดกปลาแดกปลาน้อยนี่น้องอูซื้อมาในราคา100
ปลาแดกปลาน้อย
บาทเลยทุกคนนี่นะปลาทั้งหมด
โลหนึ่งโลหนึ่ง5,000แล้วมี 6 โล
โลนึง 5,000 6 โล 6 6 5 30แม่นละ30
30,000
30,000 ถึกหนึ่งทั้งหมดนี่ถึก100
ครัวอยู่พุ่นปะ
บาทมา น้องอูก็เป็นหวัดเนาะ
เป็นวัดแท้ไปลินนำนะ
<laughs> เมื่อวานน้องอูไปลิ้นน้ำมา เดี๋ยวน้องอูสิควาปลาเสื้ออีแม่เนาะนี่ทุกคนเมื่อวานนี้น้องอูไปลิ้นผาแสดเนาะเป็นผาแสดเป็นตาดที่งามที่สุดในล้องชานเลย น้องอูไปถ่ายแล้วทีนี้ละ น้องอูบ่ไม่อันที่แรกน้องอูคิดว่าน้องอูเฮ็ดอันคลิปเสียทีแรกแล้วบัดนี้น้องอูมากู้คืนได้ละ บัดนี้ละ น้องอูไปตั้งค่ามันสูงเกินไปตั้งค่าเป็น 4K หั้นนะแล้วทีนี้ โทรศัพท์น้องอูที่น้องอูใช้ตัดหันมันบ่สามารถรองรับ ค่าบิตของวิดีโอที่สูงได้หั้นนะมันรับได้สูงสุดก็คือ1080 1080อีหยังแหละค่าบิตของมันหั้นนะแต่ว่าน้องอูไปตั้งค่าเป็น 4K มันสูงเกินไปแล้วมันโปรแกรมที่น้องอูตัดต่อมันบ่สามารถรับได้นะเพราะว่ามือถือของน้องอูมันบ่รับบ่ได้หั้นนะก็เลยว่า น้องอูก็เอาคลิปไว้นี่แหละเดี๋ยว หาพยายามซอกมือถืออื่นก่อนไปซอกมือถืออื่นก่อนสิมาตัดหั้นนะแต่ว่าคลิปก็ยังอยู่ในนี้ซึ่งคลิปแบบที่เอามาตัดออกได้ก็คือแบบมันบ่ปะติดปะต่อกันหั้นนะแล้วทีนี้คลิปที่น้องอู่อันเอาไว้ถ่ายไว้คือหลายแฮงแล้วก็งามแฮงแต่ว่าได้ประมาณ2คลิปเนี่ยที่น้องอู่ถ่าย ก็เลยแบบว่าถ้าไปบึดนึงก่อนเดี๋ยวซอกวิธีการได้แล้วจะเอามาตัดให้ทุกคนเบิ่งทุกคนรอเบิ่งเด้อแต่ในตอนนี้น้องทุกคนก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดปลาแดกของแม่น้องอูไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการ คั่วปลาแดกแล้วก็เกียมเฮ็ดเดี๋ยวน้องอูคั่วปลาแดกช่วยแม่เนาะเพราะว่ามันหลายโพดแม่เฮ็ดผู้เดียวบ่
ครัวปลา ปลานี่มันจะมีอันขี่มีห้าง
เฮ็ดได้บัดนี้
จำได้ก็มีก็ได้ โอ้โห คนเองเสื้อสามมันนี่
เฮ็ดหลายๆแล้วก็เอาไว้ขายนะ
ป้าเขาซื้ออันปลาแดกมันเป็น30,000นี่นะซื้อมากินนะบัดนี้30,000เป็นโตสิขายได้
ได้เลยก็ บ่ได้เฮ็ดขายนะแม่เนาะ ขายได้เด้อก็แม่ ลองเฮ็ดแล้วอันไปซื้อตุกมาแล้วเราสิอันลองหาวิธีต้มปลาแดกหน่อยเด้อให้มันแซ่บอันนะหั้นนะ แล้วอันใส่ไอ้กระปุกขาย ตาเราคือเบิ่งนำซั้นทางซ้าย
เรียนอันใด
แต่เรารู้สึก เราว่าเราว่าอีแม่มื้อนั้นเราว่ารู้สึกเจ็บตานะ
โตมันเป็นพยาธิตากับพยาธิคอ
ก็ว่าคัก
มื้อนั้นอีตุกมาซื้อไว้
พี่เสื้อแม่ไปอันนั้นติ
เวลาได้จักชั่วโมง2 ชั่วโมง เฮ็ดปลาแดกให้มันเต็มให้แล้วก็ให้มันเต็ม โอ้เบิ่งป้าแม่เอาน้ำลงตัวนี้ออกก่อน ล้างให้มันใสก่อน ทานสาวเข้าเอา ที่เฮ็ดปลาแดกมื้อนี้ต้องล้าง ย่านมันบ่นัว มันได้เท่านี้ มันได้แต่ 6 โล 30 พัน บ่สั่ง สั่งคู่มื้อโลด ได้มื้อเดียว มันเอาเฮ้อ มื้อวานมันก็ได้หลายกว่านี้ มันเฮ้อเสี่ยวมัน
นี่คือปลาที่เราล้างแล้วละเนาะ วันนี้เราก็จะมาใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เกลือตัวนี้5 ขีดแม่นบ่
5 ขีด
ต้องใส่โลนึงว่ะแม่
เออใส่โลพุ่นแล้ว
ปลา6 กิโลต่อเกลือโลนึงแม่นบ่
อันก็แซ่เบิ่งคันมันนั้น
แซ่เบิ่งแซ่เบิ่งก่อนค่ะมันบ่พอใส่อีกสิวะ
แซ่เบิ่ง อันนี้ฉันต้องได้อันเอาน้ำใส่ได้แบบนี้
อืม
คัน
แต่ว่าสูตรเฮ็ดปลาแดกปลาน้อยนี่คือสิบ่แช่ข้ามคืนเนาะทุกคนแช่เกลือประมาณ2 ชั่วโมง
แซ่ให้มันละลาย
แช่เกลือประมาณ2 ชั่วโมงละหำนี่เฮาก็สิคั่วใส่ทุกคนเฮาบ่ได้ใส่หำละลาคือปลาแดกปลาใหญ่
อันนี้ฉันต้องได้เอาอันน้ำใส่
ต้องเอาน้ำใส่อันนี้ปลาแดกปลาใหญ่คือเฮาบ่ได้เอาน้ำใส่เฮาเอาเกลือใส่กับปลาใส่แล้วปล่อยให้น้ำมันยึ่งขึ้นเองนะแม่เนาะ
อันนี้ฉันเรา
ปล่อยให้น้ำปลาออกเอง
ต้องการอัน
บ่พอไหมเฮาว่าเกลือนี่
เออ เราต้องการอันให้มันมีน้ำอันนั้น
เอออันนี้ปลาอันนี้เราต้องการให้มันมีน้ำ นี่ คนเข้าไป
ไปเอาอีกถุงหนึ่งไปลูกไป
บ่พอแม่นบ่
เฮาก็ฮู้มันบ่พอเด้
นี่เฮาว่าละ
ไปเอาอีกถุงหนึ่ง
นี่เนาะเกลือถงต้องเกลือสามถงสามถงก็คือโลครึ่งเกลือโลครึ่งต่อปลา6 โลเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันบ่พอเนาะคือสูตรแม่น้องอู้นี่ก็บ่มีสูตรตายโตเนาะกะเอาว่ามันพอหรือบ่พอส่ำใดแล้วก็ใส่ไป สูตรบ้านๆ คือปลาตัวนี้เมื่อวานนี้น้องอู่อันเฮ็ดปลาแดกเออมื้อก่อนเมื่อวานเนาะเฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่คือเฮาจะใส่ จะบ่ได้ใส่น้ำจะใส่แค่ปลากับเกลือแล้วให้น้ำปลามันออกเองเพราะว่าเราแช่ปลาข้ามคืนเด้แต่ว่าในกรณีปลาแดกปลาน้อยนี่เราจะแช่ปลาใส่น้ำเกลือประมาณ2 ชั่วโมง จะ
2 ชั่วโมงก็ได้แล้วมันเป็นปลาน้อยปลาแดก
เออ เพราะว่าเป็นปลาน้อยเราเฮ็ดปลาแดกกินตัวนั้นให้เอาปลาแดกอันนั้นเราก็เฮ็ดปลาแดกกินกันแต่ว่าเอามาทอดกินเนาะอันนี้เราแช่2 ชั่วโมงให้เนื้อมันหั่นละเราก็จะเอาหำมาคั่วใส่ทุกคน เฮาหำแต่ก่อนตัวปลาแดกปลาใหญ่นี่น้องอูกับแม่จะใส่เลยแต่ว่าตัวนี้เราจะคั่วใส่
ปลาแดกปลาใหญ่ก็คือการคันว่าจะคั่วก็คั่วได้
คั่วได้แม่นบ่แล้วแต่สูตรแม่นบ่
เออ เออ แต่บ่คั่วก็ได้แต่ว่าอันนี้ให้นั่น
ถ้าคั่วใส่นี่มันสิเนื้อหั่นแล้วก็
อันน้ำ
น้ำ
ปลาแดกมันสีแดง
ปลาแดกมันสีแดงแล้วก็ปลาแดกมันสีแดงมันสิแซ่บกว่า
อันปลาจืนฮะละเฮาอาศัยที่ว่ามันอัน เฮ็ดกินได้อันนี้เฮ็ดได้ด้น
แม่น ตอนนี้ประมาณจักโมงอะแม่
ชักแม่ก็บ่รู้
แต่ละว่าป้าทุกคนมื้อนี้แสงแดดงามขนาดพุ่นหลังบ้านน้องอูงามบ่ทุกคนพุ่นว้า นี่ ได้แล้วว่ะ
มัดไว้
ปะไว้บ่
ปลาไว้
โอเคเดี๋ยวจ้า2 ชั่วโมงค่อยมาเจอกันเนาะ นี่เนาะบัดนี้อีแม่ก็สิมาคั่วหำเนาะอันนี้เป็นหำอ่อนเด้อทุกคนอันนี้คือสีหำที่ยังบ่ได้คั่วมันจะเป็นสีแนวนี้เนาะ
เบิ่งแม่ตักให้มัน
เนี่ย นี่มันจะเป็นสีแบบนี้เป็นสี
สีขาว
ขาวๆแต่ว่าหำที่เรามาคั่วแล้วมันจะเป็นสีแดงค่ะนะทุกคนเดี๋ยวอีแม่คั่วหำก่อน ได้บ่แม่
ฮะ
ดังไฟได้บ่
ได้
เราลืมซุ่มปะไว้ให้อีแม่เลย คั่ว ใส่ซ้ำนี้พอแม่
บ่แล
ใส่หมดนี่แม่นบ่
ใส่หมดนี้
ใส่หมดนี่แต่ว่าคั่วเทื่อละน้อย
คั่วเทื่อน้อย
เออ คั่วหำเลยทุกคน บ่ฮู้ว่าสูตรทุกคนที่เฮ็ดคือแม่น้องอูบ่แต่ว่าสูตรแม่น้องอูนี่จะคั่วหำใส่ คั่วจนหำสุก
คั่วมันก็สิมีรสหอมกว่า
แม่นบ่
อืมอันตอนเฮา
เฮาคั่วเขาเนาะอันนี้เนาะเฮาคั่วเปลือกเขาเด้
เออ ตอนเฮาบ่คั่วให้แม่มันก็เป็นอันเป็นแบบคิ้วๆ
แม่นบ่
คิ้วคือหำ
เออ
แต่เฮาคั่วแล้วมันก็หอม
อืม
มันเป็นรสหอมๆคือเฮาอันมันถูกไฟนะ
เออ
ทาเบิ่งเด้อทาเบิ่งตอนมันอัน
อืม
คั่วสุกก่อน
มื้อนี้อากาศบ้านน้องอูดีขนาดทุกคน
เบิ่งแสงแดดส่อง
แสงแดดส่องเนาะส่องครัวพันล้านเฮาเบิ่งหม้อน้องอูนี่ว่าสิจัดใหม่อยู่เนาะ แต่ว่าคันจัดใหม่ต้องไปซอกไม้แอมมาอ้อยมาแอมใหม่
อันนั้นแม่ก็ตามเฮ็ดสวน
ตานเฮ็ดสวนเดี๋ยวจะยังฮอดยามแล้วดูเฮ็ดสวนอะไรทุกคนทุกคนว่ามีสวนบ่กว้างๆไปอย่างบ่ปลูกพริกสวนน้องอู้ก็มีพริกได้ทุกคนแต่ว่าอันยันกินแล้วมันตายเนาะช่วงฝนตกเขานะแม่เนาะแต่ก่อนก็บ่ได้ซื้อมะเขือกินได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าเฮามีมะเขือกินเองเด้แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกแฮงแล้วปลูกอีหยังก็บ่ได้ เพราะมันตายเหมือนห่อมันบ่ค่อยมักน้ำหลายปานใด แต่วันนี้พาจักหน่อยเดียวสิพากันเฮ็ดสวนใหม่แหละ ฮอดยามแล้งแล้วเฮ็ดสวนแล้วบัดนี้ คั่วไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อย
นี่คือหำที่เราคั่วแล้วทุกคนมันจะเป็นสีแดงๆอันนี้เนาะ
ๆคั่ว
นี่
สุกแล้วนี่น่ะ
สุกแล้วบอกเอามาใส่ซามไว้
เออ ลง
แดงมาเลยเนาะหำนี่โอ้ หอมเหมือนกินข้าวคั่วเลยทุกคน
แล้วบัดนี้อันเทียบตัวอัน ตู้ที่อันบ่ทันคั่วบัดนี้เห็นบ่ข้าวเด้
เออ
นี่เห็นกันบ่มันขาวเนี่ย
อันนี้อันตัวบ่ได้คั่วอันนี้ตัวคั่ว สีมันจะแตกต่างกันแบบนี้ เดี๋ยวน้องอู้ที่รอท่าให้อีแม่คั่วมาแล้วเมื่อเนาะเราจึงค่อยมารอท่าอีก2 ชั่วโมงแล้วมาเจอกันตอนเอาหำใส่ป่าเนาะป่าน้องอู้ก็เริ่มแข็งอะไรนี่แม่ เออมันถึกเกลือแล้วมันแข็งเนาะ
เกลือมันแข็ง
เดี๋ยวมาท่าอีแม่เจอกันตอนใส่เอาหำใส่ป่าเลย เมื่อ2 ชั่วโมงผ่านไปเนาะ ป่านนี้ เอามะเขือใส่คือเก่าเนาะสูตรแม่จันเนาะนี่เอาเผ็ดแห้งใส่เลย แล้วก็ใส่หำที่เฮาคั่วไว้หั่นเนาะ
งามกลัวไว้
นี่ คนเข้ากัน
หอมเนาะ
หอมเว้ย
หอมหำ
เอี้ยวสิบ่ล้นให้วะนี่
เอออันตัวได้ให้มันบ่เต็มอย่างน้อยเดียว
เออ
แล้วแม่คิดใส่ทั่งเลย
คนเข้าไปคนให้มันทั่วแม่นบ่แม่
คนให้มันทั่ว
ใส่หำหลายมันก็เป็นขี้แกบลาเนาะ
ก็ใส่ให้มันเหมาะสม แต่ฮักอันปลาแดกบ่พอห่ำนี่ก็บ่แซ่บ
แม่น่ะ
ปลาแดกบ่พอห่ำมันเป็นตัวอัน สาว่าอันแม่เฮ็ดมันเป็นซาบๆนะ
เป็นกลิ่นสาบบ่
คันนั้นคันพอห่ำนี่ปลาแดกแม่ดาวหั่นเด้
อืม
แบบมันเป็นโตแบบโตเหี่ยวๆหยานๆซะนะ
มันบ่เด้ง
มันต้องพอห่ำพอเกลือ มันก็แซ่บ
เฮ็ดปลาแดกเค็มหลายก็บ่แซ่บอีก
แม่ก็ได้ยินหลายคนเว้าปลาแดกเค็มหลายหันบ่แซ่บบ่นัวปลาแดกหัน ต้องอัน บ่เค็มแห้ง
อืม
แล้วปลาแดกแซ่บ
แม่นเนาะ เอาเฮ็ดเป็นละได้บัดนี้นะ ทุกคนแต่ก่อนน้องอู้เฮ็ดบ่เป็นได้เดี๋ยวนี้น้องอู้เห็นแม่เฮ็ดอันเดี๋ยวนี้น้องอู้เฮ็ดเป็นแล้วบัดนี้
ที่มีแต่แม่เฮ็ดลูกบ่อยู่ ลูกบ่ฮู้เฮ็ดแล้ว
มา เอาให้มาใส่บ่
มาใส่ที่ได้นะ
เออ
มันบ่เต็มมันก็บ่ยังหลายนะ
นี่ปลาแดกที่เราเฮ็ดยังบ่เต็มเนาะนี่
ปลาแดก
ลองจกตัวมันขึ้นมาเบิ่งดู นี่โอ้แดงตัวแดงๆซะเนาะไปงามบ่ไปใส่เอาอีก
งาม ใส่อีกหน่อยนึง
งามบ่
หาม
มาอึบ อ้าย อีแม่เอาปลาแดกใส่ให้เนาะวันนี้
แดง
แดงว่ะ
หอม
ครัวน้องอู้นี่ก็แบบสุดยอดเลยเด้อทุกคน <laughs> ยังบ่ทันเฮ็ดเฮือนลุ่มแล้วเนาะเฮ็ดเฮือนลุ่มแล้วเราจะค่อยสิย้ายเครื่องลงไป จักสิย้ายบ่ได้ย้ายเพราะลึงอยู่แถวนี้ล่ะ
มีแต่ว่ามีคนนั่นมาอยู่แล้วไปอยู่ลุ่มนี่
ไปอยู่ลุ่ม
แต่คันว่าแม่อยู่แม่ก็อยู่นี่แล้ว
เออ กำลังหาเงินทอนเฮ็ดเฮือนลุ่ม นี่
12 โล ใส่กับคน6 โลเป็น18
แม่นบ่
ให้นี่ แม่18 โลให้ ปานนั้นว่าแม่ว่าอัน12 โลนะ พอแท้จริงก็บ่พอ คือว่าแหละตะกี้แม่เฮ็ดปลาแดกนั้นแม่บ่ได้สั่งบ่ได้กะ มีแต่ว่า ได้ปลามาแล้วก็แม่นเฮ็ดโลด
แม่นบ่
บ่ฮู้ว่าให้นี่หมดเท่าใด ตะกี้เฮ็ดปลาแดกบ่ได้ซื้อปลาเฮ็ดเดะพอตู้อัน เฮ็ดตอน พอได้ปลาหลายเฮ็ดปลาแดกนี่ได้หลาย
เต็มแล้วอ่ะ เต็มแล้ว อีกหน่อยนึง ไม่ใช่หูอุบตัวเดียวต่อ เต็มแล้วแม่นบ่ นี่ ถ้าทุกคนอยากเอาไปเฮ็ดกินสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าอีแม่เอาเดี๋ยวน้องอู้สิไปเอาอูบตัวนั้นไปล้างแล้วมาให้อีแม่ใส่ก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนใส่เนาะ
เพิ่นไปถามแปลงตัวนี้เรื่อง
ใส่ได้บ่ โอ้บางเทื่อมืดเด้ บ่มืดดอก
เชื่อไล่ก็บ่ได้ มันก็ล้น
เดี๋ยวไปล้างอูบตัวนั้นให้แป๊บนึง
ถ่ายนี่เอา
นี่ทุกคนอีแม่ใส่ทางหมดละเมื่อกี้น้องอู้ไปทำธุระส่วนตัวมา <laughs> นี่อ๋อใส่ทางมาละเลือดจากให้เนาะ
อันเลือดจากให้
อ๋ออีแม่ใส่ทางนี้ประแดงเขามีจะคูบวะ1
เลือดจากให้ตัวนี้
2 3 4 5 6อูบโอ้แต่แหงเลยกินปลาแดกปีนี้ ไม่โรคไตก็โรคอะไรถามหาตีว่าเฮ็ดกินก็เพื่ออันเอาไว้ยามพี่ยามน้องไงเนาะวัดเพิ่นมายามเขาก็ต้องมีของต้อนของฝาก ปลาแดก <laughs> คลิปนี้น้องอูกะ มีแต่มาเฮ็ดปลาแดกให้ทุกคนเบิ่งเพียงซ้ำนี้เนาะเพราะว่าการเฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่กับเฮ็ดปลาแดกปลาน้อยบ้านน้องอูมันจะต่างจากเฮ็ดต่างจากหากต่างกันน้อยหนึงก็เลยว่าเฮ็ดปลาแดกกินแล้วก็เลยว่าอยากทำถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะว่าการเฮ็ดปลาแดกปลาน้อยของน้องอูเป็นแบบใดเนาะคลิปนี้น้องอูก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้น้องอูก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้ <laughs> ว่าบอกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องอูเด้อบ๊ายบาย แม่ล้างเครื่องอุปกรณ์ไว้เนาะเกี่ยมเมียนบ๊ายบาย
ตาย